วันนี้มีข่าวที่น่าตื่นเต้นนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่าเป็นอีเวนต์นะฮะใหญ่ๆนะฮะที่หลายคนจะต้องติดตาม
ค่ะ
แล้วก็พวกเรา สาม คนก็พร้อมนำเสนอด้วยนะครับ กับ
ใช่แล้วค่ะ
อีเวนต์นี้เลยเปิดวิกบิ๊กสามนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะมาพูดถึงกันนะครับ แต่ว่าหลายคนก็ยังถามกันอยู่นะครับว่าคุณอาไปไหน
อืม
<laughs> นะคุณอายังไม่กลับนะครับอดใจรอนิดนึง
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะได้อยู่ใกล้ชิดกับคุณอาเช่นเคยนะครับ แล้วก็ยังจะมีภาพพิเศษพิเศษเนี่ยมาติดตามกันด้วยนะครับอืม
อยากจะรู้มากเลยว่าคุณอาจะเอาอะไรมาฝากกันบ้าง <laughs> คือไม่ได้
อืม นั่นไงนี่ ไม่คิดว่าจะมีถึงเราสองคนบ้างเหรอเออ
ไม่อารักเจินมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะคอยดูครับเดี๋ยวคอยดูครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าอย่างที่สัญญากันไว้นะครับว่าเราจะมาอัปเดตกันนะครับกับอีเวนต์นะฮะสุดยิ่งใหญ่เลยนะครับของช่อง
<laughs> โคตรขี้คุย ค่ะ
สาม นั่นเองนะครับกับเปิดวิกบิ๊กสามนะครับซึ่งเป็นการเปิดตัวละครนะครับซีรีส์นะครับแล้วก็รายการต่างๆนะครับที่จะออกอากาศในครึ่งปีหลังนะครับทางช่อง สามสิบสาม ช่อง ยี่สิบแปด และช่อง สิบสาม นั่นเองนะครับซึ่งงานนี้นะครับจัดกันที่ศูนย์การค้าโชว์ดีซีนะครับซึ่งก่อนงานเริ่มเนี่ยนะครับทีมรีวิวบันเทิงนะครับก็ไปซอกแซกกันนะครับถึงในห้องแต่งตัวของเหล่านักแสดงเลยนะครับเก็บ
ค่ะ
นี่
ภาพที่บอกว่า exclusive มากๆนะฮะแล้วก็เป็นภาพสดเลยนะครับเมื่อกี้เพิ่งส่งตรงมาให้พวกเราได้ติดตามกันด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่เพราะว่าเพิ่งจัดงานไปเมื่อบ่ายวันนี้เองนะคะ แล้วก็บรรยากาศเนี่ยโอ้โหคึกคักมากเป็นพิเศษนี่ไม่รู้โรงอาหารหรือว่าห้องแต่งตัวกันแน่คะจอนคะ
ใช่ครับ อืม ผสมผสานไว้ในไว้
ค่ะ
ค่ะ
ในที่เดียวนะฮะก็อย่างที่เห็นกันไปว่ามีโอ้โหแต่งหน้ากันนะฮะแบบเต็มที่เลยรวมถึงอิ่มอร่อยนะครับกับมื้ออาหารต่างๆนะครับก่อนที่จะขึ้นบนเวทีด้วยนะครับซึ่งภาพที่เราเห็นนี่ก็จะมีณเดชน์มียาย่านะครับคุณมาริโอนะฮะเจมส์มานะฮะคุณแต้วก็ไปด้วยคุณอาเล็กก็ไปรวมถึงคุณใหม่ดาวิกา
อืม ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
เฮ้ยโอ้น้องนายณภัทรก็ไปด้วย
นายณภัทร เมื่อกี้พี่โป๊ปก็ไป คือเรียกว่าขนกันไปหมดเลย
อืม
ใช่ครับเขาบอกว่ารวมแล้วกว่า
ค่ะ
หกสิบ ชีวิตนะครับทุกคนเนี่ยต้อง
โอ้โฮ
มาถึงงานตั้งแต่เช้านะครับเพื่อแต่งหน้าทำผมนะครับเสริมความหล่อสวยให้เป๊ะปังนะครับนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าข้างในนั้นเนี่ยนะฮะก็มีเขาเรียกว่าเป็นบุฟเฟ่อาหารเลยนะ <laughs> ให้ได้อิ่มอร่อยกันนะครับ
ค่ะ
เป็นลายอาหารที่ยิ่งใหญ่มากเลยล่ะค่ะเมื่อ
ซึ่ง
โอ้โหคือรู้สึกเซ็งมากทำไมเราสามคนไม่ได้ไป
กี้
ก็โอ้โห เราต้องมาอ่านข่าวไงคะ
อ๋อโอเคลืมไปครับ
เราต้องมารายงานข่าวเพราะต้องกองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ
อ่า
ทานไปแล้วก็เพิ่มสวยสลอกันไป
ค่ะ
ใช่ครับนะแต่ว่าเดี๋ยวอัปเดตกันหน่อยดีกว่านะครับว่าบรรยากาศบรรยากาศหน้างานเป็นอย่างไรบ้างครับอืมนะฮะต้องมาดูกันนะฮะบริเวณหน้างานของเราเนี่ยนะครับโอ้โหมีบูธรายการแล้วก็กิจกรรมต่างๆให้ได้ร่วมสนุกนะครับแล้วก็
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
ถ่ายรูปกันเพียบเลยใช่ไหมครับคุณลูกแก้วครับ
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วรูปแบบงานในปีนี้นะคะ เป็นแบบ musical ด้วยนะคะ ไหนเรามีภาพบรรยากาศมาให้ดูไหมคะ
นี่
นี่ มีการเปิดตัวละคร สิบแปด เรื่องค่ะ ครบทุกรสชาติเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น romantic comedy ค่ะ ดราม่าเข้มข้น แฟนตาซีย้อนยุคนะคะ แล้วก็ยังจะมีคุณแพทณปภาที่เซ็กซี่มากเลยเมื่อกี้ ใช่ไหม
เออ ใช่ค่ะ นี่ไม่รู้เรื่องอะไรเนาะ
เออ
น่าดูมากๆ
ค่ะ รวมไปถึงมีซีรีส์ต่างประเทศถึง สิบ เรื่องนะคะ แล้วก็รายการใหม่อีก แปด รายการค่ะ โดยโชว์เนี่ยมีความยาว หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะคะ ซึ่งในงานเนี่ยนอกจากเอเจนซี่แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนที่มากันอย่างคับคั่งแล้ว ก็ยังมีแฟนคลับที่คัดเลือกจากแต่ละบ้านมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ด้วยถึง
นี่ไง อืม
สองร้อยห้าสิบ คนค่ะ เขาบอกว่าศิลปินหนึ่งคนสามารถมีแฟนคลับเข้าชมงานนี้ได้ห้าคนก็ต้องคัดเลือกกันมาเนาะ
โอ้
นี่เราเข้ามาดูในงานกันดีกว่าอย่างที่บอกว่าธีมงานของเราในปีนี้เป็นแบบ
ครับ
musical นะคะ แล้วก็มีพิธีกรสามคนนี้ค่ะ
ครับ
มิ้นท์มินชิตาปุยฝ้ายณัฐพัฒน์และเป๊กเปรมณัชนะคะ เรียกว่าเปิดตัวกันแบบแซ่บมากอ่ะไปดูกันดีกว่าค่ะ
ภูมิใจที่ได้ทำสิ่งดีๆวันนี้ด้วยหัวใจรักและจริงใจ
มาถึงวันนี้สร้างสรรค์ด้วยคุณภาพ
คือว่า
เปิดเลยค่ะ
เรียกว่าเปิดตัวแบบ musical จริงๆนะคะร้องเพลงออกมามีแอ
นี่เออหมอนเหมินก็มา
โอ้โห
คตง acting นอนดูทีวีไงสามช่องไงเขาเป็นแบบนั้น
อ๋อ
สามคนสามช่องเลย
เห็นไหมเห็นไหมอ่า
ค่ะ
อืม
อ่ะถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าละครปีนี้เนี่ยจะมีเรื่องอะไรกันบ้างนะคะในช่องสามสิบสามช่องสามกันก่อนค่ะเปิดตัวมาด้วยเรื่องรากนคราซึ่งเรื่องนี้โอ้โหน่าดูมากๆของพี่ออฟพงษ์พัฒน์นั่นเองนะคะก็ได้นางเอกแต้วมิวมาประชันบทบาทกับหมาก
นี่
อื้อหือ
นี่เป็นไงดูซะก่อนดูซะก่อนเข้มข้นและภาพสวยงามพี่ออฟเนี่ยการันตีแน่นอนค่ะ
โอ้มีแอคชั่นด้วยนะ
ค่ะ
ส่วนกันนี้คู่จิ้น เอ็น วาย ณเดชน์ยาย่าค่ะสำหรับละครเรื่องเล่ห์ลับสลับร่างอันนี้ก็น่าดูเหมือนกันเห็นณเดช่น์แต่งเป็นผู้หญิงแล้วแบบสวยมากๆ
ใช แล้วเมื่อกี้ณเดชน์สับขาฟึบเลยนะ โอ้โหเล่นดีมาก
ค่ะอันนี้เป็นเรื่องเสน่ห์รักนางซินนะคะหลังจากนี้ก็จะมีลิขิตรักรักกันพัลวันบ่วงบรรจถรณ์พ่อยุ่งลุงไม่ว่างสายธารหัวใจระเริงไฟเงินปากผีแล้วก็เพลิงบุญโอ้โหเพลิงบุญนี่แซ่บมากจริงๆนะ
อื้อหือ
ค่ะ
เอาละค่ะส่วนอันนี้คือช่องสามแล้วก็ช่องสามสิบสามนะคะ
ดูครับน่าดู ครับ
ส่วนทางช่องยี่สิบแปดก็ไม่แพ้กันค่ะมีเรื่องแซ่บๆหลายเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นนางฟ้าอสูรนะคะนี่เปิดเรื่องมาก็ฉากกันแบบเมามันดุเดือดเลยทีเดียว
เอาโยน
มี
อื้อหือ
เรื่องกุหลาบราคีค่ะ ชื่อเรื่องแซ่บมากนะ
ครับผม
กุหลาบราคีนะโอ้ยตายแล้วนี่ค่ะ
ใช่ครับ
เรื่องนี้นะคะ เรียกว่าฟาดฟันสุดยอดจริงๆ นี่โอ้โหเรามีรอยสักแบบ
ใช่ครับน่าติดตามจริงๆครับ
กุหลาบราคีจริงๆเอามาเบาๆกันบ้างนายยิ้มมะยมหวานค่ะก็เป็นแบบ
ค่ะ
romantic comedy บ้างน่ารักน่ารักสดใสก็มีเหมือนกันนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีหมอเทวดาฝันรักฝันสลายสายลับสะบัดช่อสามสหายกับคุณนายสะอาดด้วยโอ้โหหลาย
อื้อหือ
ค่ะ
เรื่องเลยนะคะ
นี่คือ ต้องบอกว่าละครว่าจะเป็นช่องสาม สามสิบสามแล้วก็ช่องยี่สิบแปดนี่โอ้โหอลังการงานสร้างหมดเลย
หลากรสหลาก
นะครับ
ค่ะ
ครบทุกรสเลยนะครับแต่ว่าคือยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังจะมีซีรีส์ให้ได้ติดตามกันด้วยนะฮะ
รส อ่า ใช่ เป็นซีรีส์จากต่างประเทศนะคะก็เรียกว่าเตรียมมาทั้งหมดสิบเรื่องที่จะออกอากาศในช่องในทั้งสามช่องเลยนะคะก็อย่างที่เห็นนี้เลยค่ะรักชอบเรื่องไหนนะคะตามไปดูกันได้เลย
ค่ะ
น่าติดตามมากนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เรื่องไหนที่เราติดตามกันนะครับจะช่องสามสิบสามช่องยี่สิบแปดนะฮะก็คือ
อุ๊ยอุ๊ย
ต้องโอ้โหอะไรครับคุณอย่าตื่นเต้นขนาดนั้น
เนี่ย จนเนี่ยเราดูเงียบๆก็พอลูก
ผม บอกเลยนะครับว่าประสบความสำเร็จทุกเรื่องนะครับเป็น
ค่ะ
ค่ะ
Talk of the Town หมดเลยนะครับอันนี้ก็คือใน
ค่ะ
part ของละครนะครับแล้วก็ซีรีส์นั่นเองนะครับแต่คราวนี้เนี่ยจะให้ครบรสเนี่ยก็ต้องมีเรื่องของรายการให้ได้ติดตามด้วยใช่ไหมครับ
ละคร
ใช่แล้วค่ะมาแบบแน่นเลยนะคะทางด้านรายการของช่องสามและช่องสามสิบสามก็มีรายการที่น่าสนใจให้ติดตามสามรายการค่ะไม่ว่าจะเป็น The Face Men Thailand ซึ่งเป็นครั้งแรกของโลกเลยนะคะที่ทำ The Face ในรูปแบบผู้ชายนอกจากนี้ก็ยังมี Lavender Thailand ซีซั่นสองที่เริ่มออกอากาศแล้วนะคะรวมไปถึง
โอ้ตาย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 
The Voice หกที่มาในครึ่งปีหลังนี้แน่นอน
น่าติดตามหมดเลย
ส่วนทางช่องยี่สิบแปดค่ะมีรายการที่แบบโอ้โด่งดังมากๆในตอนนี้เลยคือโหนกระแส
ครับ
รายการไทยฟาร์มรายการตัวจริงนะคะโปรเจกต์ทีแล้วก็มีรายการ บี เอ็น เค โฟร์ตี้แปด Show ด้วยนะคะอ่ะ นี
ในขณะที่ช่องสิบสามก็มีอีกหลายรายการเลยใช่ไหมคะพี่ลูกแก้ว
่ ใช่แล้วค่ะมีรายการ Pinky Friend ค่ะรายการที่รวบรวมเอาไอดอลฟันน้ำนมต้องน่ารักมากแน่เลยตั้งแต่อายุสองขวบถึงสิบขวบค่ะซึ่งก็จะทำให้เราได้เห็นการทำกิจกรรมของพวกเขาผสมกับความน่ารักต่างๆด้วยน่าสนใจมากเลย
น่าสนใจมากนะครับแต่เมื่อกี้ขอย้อนไปนิดนึงแล้วกันนะครับใน
ค่ะ
part ของอย่าง The Voice เนี่ยโอ้โหแข็งแกร่งมากจนมาถึงซีซั่นที่หกแล้วใช่ไหมฮะ
ใช
ซีซั่นที่หก
ก็ยัง
่
แล้ว
แบบว่าโอ้โหมีคนติดตามแบบหนาแน่น
ถูกต้องเพราะว่า
<laughs> ทุกปีจริงๆ
รับสมัครเปิดเอ่อให้ส่งคลิปมาสมัครกันแล้ว
ครับ
ค่ะ
มีคนส่งคลิปเข้ามา สองหมื่น กว่าคลิปแล้วค่ะ
โอ
ตอนนี้กำลัง้คัดกันขี้หูขี้ตาแฉะเลยค่ะ
ถึงบอกฮะว่างานเข้าทีมงานแล้วล่ะครับนะฮะก็ต้อง
ค่ะ
ค่ะ
คัดกันให้เต็มที่แล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ที่พี่ลูกแก้วบอกนะครับก็คือช่องยี่สิบแปดรายการโหนกระแสเนี่ยก็กระแส
อืม
มาแรงจริงๆนะครับนะฮะเอาละครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับยังมีการเปิดตัวนะครับท่านผู้บริหารของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
คุณประชุมมาลีนนท์นะครับในฐานะประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท บี ซี World จำกัดมหาชนนะครับและรองประธานกรรมการนะครับบริษัท บี ซี World จำกัดมหาชนนั่นเองนะครับนะซึ่ง ท่านเนี่ยก็ได้ขึ้นไปพูดนะครับแล้วก็แสดงวิสัยทัศน์บนเวทีด้วยนะครับ
อืม
นะฮะโอ้โห
นอกจากผมแล้วนะผมและพวกเราทุกคนในนามตัวแทนช่องสามขอบคุณแฟนคลับ และผู้ชมทุกท่านที่คอยสนับสนุนติดตามและเป็นแรงผลักดันที่สำคัญในการทำงานของพวกเรา พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลงานในครึ่งปีหลังของช่องสามจะสร้างรอยยิ้มสร้างความสุข และมอบความบันเทิงให้ถูกใจ ทุกๆท่านนะครับ
เราก็ได้เห็นทั้งตัวอย่างละครตัวอย่างรายการกันไปแล้วรับรองว่าถูกใจแน่นอน
ค่ะ
ถ้าใครอยากจะชมนะคะภาพแถลงข่าวแบบเต็มๆไปดูย้อนหลังกันได้เลยค่ะทาง
ครับ
Facebook ซี เอช สาม Thailand นะคะหรือว่าเว็บไซต์ ซี เอช สาม Thailand เช่นเดียวกันถ้าอยากดูภาพก็ไป search ได้เลย
ค่ะ
แฮชแท็ก วิกบิ๊ก สาม นะคะก็จะมีภาพบรรยากาศต่างๆให้ชมกันเพียบเลยค่ะ
ไปดูเลยครับนะฮะเราไปดูแฮชแท็กกันได้ทั้งใน Twitter ใน Instagram ก็ดูได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปย้อนดูครับนะฮะรับรองถือว่าเป็นคล้ายๆเป็นน้ำจิ้มหยอดไว้ให้คุณได้ตื่นตาตื่นใจกันนะฮะสำหรับครึ่งปีหลังนี้นะครับทั้ง
อืม อืม ค่ะ
ละครนะครับแล้วก็รายการทีวีนั่นเองนะครับ นะฮะเอาละครับนี่คือความยิ่งใหญ่นะครับของงานในวันนี้กับเปิดวิกบิ๊กสามนั่นเองนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเอ่อเดี๋ยวคงจะมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับเหล่าดารานะครับแล้วก็พิธีกรที่เอ่อเป็นเจ้าของผลงานในครึ่งปีหลังนี้เขาอาจจะมาคุยกันในรายการก็ได้
ค่ะ
แน่นอน
นะครับนะอดใจรอนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ใช่